สวัสดีค่ะ ชื่อราตรีประสงค์สุขนะคะ เกษตรอำเภอกบินทร์บุรีนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมสวนทุเรียนของอำเภอกบินทร์บุรีนะคะ มีที่ไหนบ้างขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
อำเภอกบินทร์บุรี มีพื้นที่ 14 ตำบล 193 หมู่บ้าน มีการปลูกพืชที่หลากหลายและมีคุณภาพ โดยในช่วงฤดูร้อนช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน เป็นช่วงที่ผลไม้กำลังให้ผลผลิตตามฤดูกาล และผลไม้ที่ขึ้นชื่อของอำเภอกบินทร์บุรี จนได้รับการจดทะเบียนสินค้า GI นั่นคือทุเรียนหมอนทองปราจีนบุรี โดยอำเภอกบินทร์บุรีมีพื้นที่ปลูกทุเรียนมากกว่า 700 ไร่ แต่มีทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วประมาณ 60 ไร่ ผลผลิตมากกว่า 50 ตันในพื้นที่ 4 ตำบลได้แก่ ตำบลวังดาล ตำบลนนทรี ตำบลเขาไม้แก้ว และตำบลย่านลี โดยมีแนวโน้มให้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ทำให้อำเภอกบินทร์บุรี มีทุเรียนที่มีคุณภาพออกสู่ท้องตลาดทั้งในและนอกจังหวัดปราจีนบุรี จนมีชื่อเสียงและเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับ ผม ปราโมทฟักสวัสดิ์นะ สวนของผมตั้งชื่อว่าสวนมงคลสวัสดิ์อยู่ที่ตำบลย่านลี อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนี้ พื้นที่ทั้งหมดก็ 6 ไร่มีอยู่ 55 ต้น นะครับ ผลผลิต ในปีนี้ซึ่งจะได้ใน ปลายเดือนพฤษภานี่ก็ประมาณ 300 ลูกนะฮะที่ผมสังเกตนะฮะหลังจากนั้นแล้วผมก็จะได้ อีกประมาณ 3 ตัน ก็ในประมาณกลางเดือน มิถุนายนนะฮะก็จะได้ เมษาพฤษภามิถุนาใช่ครับมิถุนาก็ได้อีกประมาณ 3 ตัน เพราะว่าช่วงนั้น ทุเรียนจะแก่ เกือบทั้งหมดนะฮะทั้งของทั้งฤดูกาล แล้วก็เรื่องขนาดเนี่ยมันต้องรอดูตรงที่ว่าที่ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยที่หลังตัดไปแล้วเนี่ยมันยังสามารถขยายลูกได้อีกนะฮะคือจาก ปุ๋ยที่ผมบำรุงให้ ลูก มันโตแล้วก็ต้นมีความเจริญแข็งแรงนะถ้าปุ๋ยดีต้นมันสามารถดูดสารอาหารได้เยอะ ลูกมันก็จะใหญ่ นะฮะ ในเรื่องของ ความหวาน นะครับผมก็จะมีสูตรการใส่ ปุ๋ยของผมต่างหากซึ่งเป็นเคล็ดลับ นะโดยใช้แม่ปุ๋ย3ตัวมาผสมกันแล้วก็ใส่ จะเพิ่มความหวานแล้วก็สีของเนื้อจะเป็นสี เหลืองเลยนะครับเพราะว่าอันนี้จากการพิสูจน์มาแล้ว1ปีที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งแต่สำหรับปีนี้แล้ว ทุเรียนสวนผมเนี่ย จองหมดแล้วครับ มีลูกค้ามาจองจนต้องรับไม่ไหวครับคือเรา ได้รับ GI มาเขาก็เริ่มรู้จักกันมาหลายเจ้าซึ่งผมก็ได้ทำการปฏิเสธไปหลายหลายเจ้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่มีทุเรียนจะส่งให้เขา นะฮะคนจะจองล่วงหน้าเลยครับ นะฮะจองผ่านบางทีบางคนจองข้ามปี จองกันมาเป็นปีเลยครับ นะฮะก็ขอฝากฝังว่าถ้าอยากจะชิมก็ขอเป็น ปีหน้าบอกมา ผมจะ อาจจะ แบ่งสรรปันส่วนคัดแยกไว้ ส่วนหนึ่งเพื่อ ให้ กับคนที่อยากจะชิมทุเรียนสวนผมได้รับชิมกัน